สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะลูกค้าวันนี้นะคะมีรถมานำเสนอเลยนะคะใครอยากได้รถนะคะกระบะยกสูงนะคะผ่อนต่อเดือนนะคะประมาณ 9,000 ปลายๆนะคะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะและวันนี้นะแหม่มมีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยออกรถวันนี้ขับฟรีไปเลย 90 วันนะคะสำหรับนะคะใครที่นะคะเป็นสาวก Isuzu นะคะสำหรับนะคะ Isuzu D-Max ค่ะคันนี้นะคะลูกค้าเป็นเครื่อง 1.9 นะคะเป็นตัว Highlander ยกสูงนะคะปี 2017 นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 579,000 บาทค่ะผ่อนนานสูงสุดถึง 84 งวดเลยนะคะผ่อนนานสูงสุดถึง 84 ยังไม่พอลูกค้าขับฟรี 90 วันผ่อนต่อเดือน 9,000 กว่าบาทนิดๆนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นบอดี้สีขาวนะคะลูกค้ามาพร้อมกับนี่เลยนะคะทะเบียนรถจะเป็น 6กไก่ททงนะคะ9237 ป้ายกรุงเทพมหานครคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะลูกค้าในส่วนของดวงไฟนะคะไฟคันนี้นะคะลูกค้าใช้ได้ตามปกตินะคะลูกค้าเดี๋ยวเราขัดให้เงาอีกรอบนึงนะคะและยังไม่พอยังได้ในส่วนของไฟตัดหมอกอีกด้วยนะคะคันนี้เป็น Highlander ยกสูงสวยๆ4ประตูนะคะเอาไปเลยขนของได้หมดนะคะในส่วนของยางใช้กันยาวๆนะคะลูกค้าและเป็นแม็กอัลลอยจากโรงงานด้วยนะคะสัญลักษณ์ Highlander ยังอยู่ข้างตัวรถเลยนะคะกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะใครซื้อคันนี้แหม่มแถมฟิล์มให้ด้วยนะคะกันศาสตร์มีมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับรถคันนี้สวยๆนะคะลูกค้า เดี๋ยวขอเปิดรถก่อน มาแล้วนะคะภายในของเขานี่เลยนะคะ พวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยธรรมดาอุ้ยอันนี้ไม่ทราบว่าหนูต่ายหรือว่าอะไรนะคะพลาสติกยังอยู่ยังหุ้มอยู่เลยนะคะเบาะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะคาดแดงนะคะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูซูมดูใกล้ๆนะคะแอร์เป็นแอร์อัดเขาเรียกว่าอะไรแอร์นะคะคันนี้ก็เป็นแอร์อนาล็อกนะคะลูกค้านี่เลยฟังสบายๆนะคะสวยๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะคอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะลูกค้าภายในบอกเลยว่าสวยทั้งคันแน่นอนนะคะโครงสร้างบอดี้เดิมๆนะคะโครงสร้างทั้งคันนะคะบอดี้เดิมๆนะคะจากโรงงานนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะลูกค้าใครที่สนใจรีบติดต่อน้องแหม่มกันเข้ามาได้เลยนะคะ เปิดมานะคะในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะห้องผู้โดยสารนะค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ4ประตูนะยกเขาเรียกว่ายกสูงนะคะนั่งสบายๆนะคะลูกค้าให้ดูซูมให้ดูข้างด้านในนะคะลูกค้าสวยๆนะคะลูกค้าเบาะหนังนะคะทำความสะอาดได้ง่ายเลยนะคะตะเข็บแดงนะคะภายในค่อนข้างที่จะกว้างโอ้โหบอกเลยสวยๆนะคะหลังคานะคะนี่เลยนะคะหลังคารถนะคะไม่มีรอยขีดข่วนรอยสักหรือรอยอะไรไม่มีแน่นอนนะคะสวยๆนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็นตัวยกสูง Highlander ซื้อวันนี้นะคะขับฟรี 90 วันนะคะมาดูกันต่อในส่วนของ ในส่วนของ Max Liner นะคะ Max Liner คันนี้นะคะใช้งานกันยาวๆนะคะสวยๆนะคะดวงไฟนะคะไม่มีรอยแตกร้าวนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ DDI แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะสวยๆเลยนะคะขึ้นเขาลงห้วยขายของตามตลาดนัดออกได้หมดนะคะเป็นรถยนต์เดิมๆนี่ข้างในเขานะคะลูกค้านี่หม่ำซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ แนะนำคันนี้ไม่ติดแก๊สด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ ยกสูงนะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้บ้างทางด้านฝั่งนี้นะคะ ติดกันสาดให้พร้อมนะคะ ที่จับจะเป็นในส่วนของโครเมียมสวยๆนะคะอ่ะให้ดูนิดนึงสัญลักษณ์ Highlander อยู่ข้างตัวรถเลยนะคะ คันนี้เนาะใครที่อยากได้รีบติดต่อน้องแหม่มกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับ Isuzu D-Max 1.9 Highlander เกียร์แมนนวลปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะสำหรับวันนี้ซื้อไปค่ะฟรีเลย 90 วันนะคะ ติดฟิล์มแถมฟิล์มให้ด้วยนะคะ รายละเอียดรถสวยทั้งคันนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับพนักงานบริษัทนะคะข้าราชการค้าขายออนไลน์แม่ค้าขายได้หมดออกได้หมด รถพ่วงรถสามล้อหูติดต่อมาก่อนนะคะ เรามีคำแนะนำดีๆนะคะไฟแนนซ์เรานะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากสำหรับใครที่อยากเอสฟาสภายใน 1 ชั่วโมง แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ พนักงานบริษัทนะคะ เอกสารเพียงคุณมีบัตรประชาชนค่ะ ทะเบียนบ้านค่ะ สลิปเงินเดือน 3 เดือน แล้วก็statement หลัง 6 เดือนก็สามารถซื้อคันนี้ได้แล้วสวยๆนะคะ บริษัทเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเลย ไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้าติดต่อน้องแหม่มกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์น้องแหม่มจะเป็นเบอร์ 0804030163 ค่ะ เบอร์นี้add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ ใครที่อยากได้อุ้ย พูดผิดละ ใครที่อยากได้ Isuzu D-Max นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1.9 L นะคะ ตัวยกสูง Highlander ปี 17 ผ่อนต่อเดือน 9,000 กว่าบาทนะคะ นานสูงสุดถึง 84 งวด สำหรับรถคันนี้ใช้ดอกเบี้ยรถเก๋งนะคะ 4 ปีจะอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ ลูกค้า สวยๆ นะคะ รีบกันเข้ามาได้เลย เป็นรถมือเดียวคัดเกรดทุกคัน ฟรีภาษีพรบ ฟรีบริการฉุกเฉินนะคะ 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องแหม่มก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะกราบสวัสดีวันนี้สวัสดีค่ะ